ก็เอารถมาตรวจหาเชื้อ
ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดต่างๆที่เกี่ยวข้อง
มีถึงขั้นต้องปิดสำนักงานปิดอะไรยังใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ ครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่มีรายงานยืนยันเนี่ยก็คือ
4 คน
4คนอยู่ในของสำนักงานของภาค 5 ทั้งหมด
ไม่ ภาค 5มีคนเดียว
อืม
มีที่นี่คนเดียวถ้ามีที่ของ Chiang Mai แล้วก็ Chiang Mai ช้างเผือก
ครับแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรกับการทำงานอะไรอย่างนี้ไหมครับไม่มี
ครับ อ๋อไม่มีครับ ไม่มีครับแล้วก็คุยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ที่ถามหน่อยวันที่ไปลำปางที่เอาหมอไปด้วยหรือเปล่าเอานายเวรผู้ช่วยนายเวรอ่ะ
ลำปางไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไปที่ไหน
พะเยา
พะเยา
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปใช่ไหม
พะเยาไปพะเยาไป
อ๋อตอนนั้น
พะเยาไป
อ๋อแต่ของพี่ฉีดป้องกันมาแล้วใช่ไหม โอเคที่แล้ว มันไปไหนมาหมอ <laughs> ในผู้ช่วยนายเวร
ก็วันที่นั่นไงที่ไอ้ รพ
อ๋อไป
ที่รพด
อ๋อ
อ๋อที่เดียวไม่ใช่ไป warm up มาเหรอ
น้อยไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อืม
ไม่เกี่ยวกับสถานบริการ
อันนี้ต้องตรวจหมดเลยไหมครับผู้บัญชาการ
ก็คนที่อยู่ใกล้ชิดก็ต้องตรวจ